สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการ เรื่องเล่าธรรมะจากพระป่า รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมรับฟังเรื่องราวชีวิต ปฏิปทา และประสบการณ์เหนือสามัญของพระกรรมฐานสายวัดป่า เรื่องราวที่ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่เป็นประสบการณ์จริงของพระอริยเจ้าผู้ทรงธรรม เพื่อให้เราได้เรียนรู้ น้อมนำข้อคิด และแรงบันดาลใจกลับมาสู่ชีวิตประจำวัน
ต่อจากเรื่อง พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม เล่าเรื่องวัดท่าแขก เรียนถามองค์ท่านว่า หลวงปู่เห็นพญานาคครั้งแรกอยู่ที่ไหน ท่านบอก เราเห็นพญานาคครั้งแรกที่น้ำโขงเมืองเชียงคาน ตรงปากห้วยตกโขง วัดท่าแขก พญานาคตนนี้มาแสดงตนให้ท่านเห็นด้วยตาเนื้อ ตอนกำลังสรงน้ำอยู่ที่ท่าน้ำวัดท่าแขก เวลาประมาณสี่โมงเย็น เห็นทีแรกท่านเข้าใจว่าเป็นท่อนไม้ลอยมากับน้ำโขง แต่เมื่อมองดูอย่างถี่ถ้วนแล้ว มันไม่ใช่ขอนไม้ตามที่เข้าใจในเบื้องต้น เพราะสิ่งที่ท่านเห็นนั้นมีลักษณะดำเลื่อมคล้ายงูใหญ่ ยาวประมาณร้อยเมตร ถึงน้ำโขงจะไหลเชี่ยว แต่สิ่งที่ท่านเห็นนี้กลับไม่เคลื่อนไหวไหลไปตามสายน้ำ มันจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ คล้ายกับเรือจอดทอดสมอ แล้วเคลื่อนตัวไปในลักษณะขวางกับลำน้ำโขง มุ่งตรงเข้ามายังท่าน้ำที่ท่านส่งน้ำอยู่ พอสิ่งนี้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ประมาณยี่สิบกว่าวา ก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่เคลื่อนไหวไปไหน ท่านว่าบางครั้งมันก็จมลงไปในน้ำแล้วลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำสลับไปมาแบบนี้อยู่หลายครั้ง ท่านฉุกคิดขึ้นมาในใจว่า นี่หรือคือพญานาค เหมือนกับว่าสิ่งที่ท่านกำลังดูอยู่นี้ รู้ความคิดจิตใจท่าน หลังจากท่านคิดว่า นี่หรือคือพญานาค ปรากฏมีน้ำพุ่งขึ้นบนอากาศคล้ายกับน้ำพุ เหมือนกับว่าที่ใต้น้ำโขงมีอะไรบางอย่างทำให้เกิดน้ำพุ่งขึ้นมา หลังจากน้ำพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้ว ตัวดำๆลักษณะคล้ายกับงูใหญ่นี้ ก็ค่อยๆจมหายลงไปในแม่น้ำโขงหน้าวัดท่าแขก
กลางคืนขณะภาวนาอยู่ มีบุรุษผู้หนึ่งแต่งกายภูมิฐานเหมือนเจ้านายเมืองลาวสมัยโบราณ มาปรากฏให้องค์ท่านเห็นในนิมิต บุรุษผู้นี้บอกกับองค์ท่านว่าเขาเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติพระศาสนาอยู่วัดท่าแขกแห่งนี้ พญานาคตนนี้เขามาแสดงความยินดีที่องค์ท่านหลวงปู่เสา พาพระเณรและชาวบ้านมาบูรณะสมบัติพระศาสนาที่วัดแห่งนี้ พญานาคตนนี้บอกท่านว่า หลังจากวัดแห่งนี้ร้าง ก็ไม่มีพระเณรองค์ใดมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ จนเขาได้มาเห็นองค์ท่านหลวงปู่เสา พาพระเณรมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ เขาและบริวารญาติมิตรปีติยินดีที่ได้เห็นสมณะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ จึงขึ้นมาแสดงอนุโมทนากับพวกท่าน หลวงปู่ชอบท่านถามพญานาคตนนี้ว่า ใช่ท่านหรือไม่ที่มาแสดงตนให้อาตมาเห็นเมื่อตอนบ่าย พญานาคตนนี้บอกองค์ท่านว่า ข้าพเจ้าเองที่ขึ้นมาแสดงตนให้ท่านเห็นด้วยตาเนื้อเมื่อตอนบ่าย เหตุที่ข้าพเจ้าขึ้นมาแสดงตนให้ท่านเห็นนั้น เพราะอยากให้ท่านรู้ว่าภพภูมินี้มีอยู่จริง ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ข้าพเจ้ามาแสดงอนุโมทนาให้ท่านเห็นโดยการพ่นน้ำขึ้นอากาศ การพ่นน้ำขึ้นอากาศนั้นเป็นกิริยาอย่างหนึ่งของพวกพญานาค เวลาอนุโมทนาบุญ
หลวงปู่ชอบถาม ท่านชื่ออะไร บ้านเมืองของท่านอยู่ที่ไหน พญานาคตนนี้ตอบท่านว่า ข้าพเจ้าชื่ออิสโรนาคราช มีวิมานบาดาลอยู่ปากน้ำเลยไหลตกโขง บ้านเมืองข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ หลวงปู่ชอบบอกเมืองอิสโรนาคราชนั้นใหญ่กว่าอำเภอเชียงคานมาก เมืองของอิสโรนาคราชเริ่มจากเขตอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ไปจนถึงเขตอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ คิดดูเอาว่าเขตการปกครองของอิสโรนาคราชกว้างใหญ่ขนาดไหน ท่านบอกอิสโรนาคราชพญานาคตนนี้มีอายุ หนึ่งหมื่นสองพัน ปี บรรดาศักดิ์การปกครองของเขาหากเปรียบกับข้าราชการเมืองมนุษย์ อิสโรนาคราชมีตำแหน่งเทียบกับนายอำเภอ เรื่องอำนาจฤทธิเดชนั้น มนุษย์เราเทียบชั้นกับอิสโรนาคราชไม่ได้ เรื่องราวการปรากฏตัวของพญานาคต่อหน้า หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ไม่ใช่เพียงตำนานหรือเรื่องเล่าชวนเชื่อ แต่เป็นเหตุการณ์จริงที่บันทึกไว้โดยผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้มีจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงมิติที่ซ่อนอยู่ในธรรมะของพระพุทธศาสนา และยังเผยให้เห็นว่าศรัทธา ความดี และการปฏิบัติธรรม สามารถเชื่อมโยงโลกของมนุษย์กับภพภูมิที่ละเอียดกว่านั้นได้
พญานาค สัญลักษณ์ของผู้คุ้มครองพระศาสนา ในคติความเชื่อของชาวไทยลาวอีสาน โดยเฉพาะผู้คนริมฝั่งแม่น้ำโขง พญานาคไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงสัตว์ในตำนาน แต่ถือเป็นเทพนาคราชผู้คุ้มครองพระศาสนา เราจะเห็นรูปพญานาคประดับอยู่ตามวัดวาอาราม โดยเฉพาะบันไดทางขึ้นวิหารหรือเจดีย์ซึ่งสื่อถึงการเป็นผู้ปกปักรักษาทางธรรม เหมือนดั่งผู้คุ้มครองทางเข้าสู่พระนิพพาน เมื่อหลวงปู่ชอบและคณะพระธุดงค์มาบูรณะวัดท่าแขก พญานาค อิสโรนาคราช จึงออกมาปรากฏกายแสดงความอนุโมทนา เหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการแสดงออกของพลังแห่งศรัทธาที่อยู่ร่วมกันระหว่างสองภพภูมิ
ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นประตูเปิดสู่ความจริง สำหรับผู้ที่มีใจสงสัยว่า พญานาคมีจริงหรือ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า โลกมีหลายภพภูมิ เพียงแต่ตามปกติ มนุษย์ที่จิตยังไม่ละเอียด ไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ แต่เมื่อใดที่จิตบริสุทธิ์ด้วยศีล มั่นคงด้วยสมาธิ และสว่างด้วยปัญญา โลกที่มองไม่เห็นจะค่อยๆเปิดเผยออกมา หลวงปู่ชอบไม่ได้เห็นพญานาคเพราะความฝันหรือความเชื่อ แต่เห็นด้วยตาเนื้อและรับรู้ผ่านจิตที่ตั้งมั่น สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า ธรรมะไม่จำกัดอยู่แค่การนั่งภาวนาในกุฏิ แต่คือการเปิดประตูไปสู่ความจริงอันลึกซึ้งของจักรวาล
แรงบันดาลใจ ความดีไม่ต้องประกาศ แต่อยู่เหนือสายตา หลายคนอาจคิดว่าทำความดีไป ใครจะเห็น ใครจะรับรู้ เรื่องนี้ยืนยันว่า แม้แต่พญานาคผู้มีฤทธิ์ยังมองเห็นเจตนาแห่งความดีนั้น พญานาคมิได้ปรากฏตัวต่อหน้าใครง่ายๆ แต่เมื่อเห็นพระผู้บริสุทธิ์ตั้งใจบูรณะพระศาสนา จึงออกมาส่งสัญญาณให้รู้ว่า เรายินดี เราสนับสนุน นี่คือแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ว่าเราทุกคนไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเห็นความดีของเรา เพียงทำอย่างซื่อสัตย์และตั้งใจ พลังงานแห่งความดีนั้นจะเปล่งประกายออกไปถึงใจของผู้มีตาทิพย์ผู้มีจิตละเอียด เหมือนแสงเทียนในความมืด ที่แม้ไม่มีคำพูดก็ส่องสว่างเอง
ทุกปี ผู้คนสองฝั่งแม่น้ำโขงจะร่วมงานบั้งไฟพญานาค หลายคนศรัทธา หลายคนสงสัย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือศรัทธานี้ได้หล่อเลี้ยงจิตใจคนจำนวนมาก ให้หันมาทำบุญ รักษาศีล ภาวนา ไม่ว่าจะเชื่อแบบวิทยาศาสตร์ หรือมิติแห่งจิต พญานาคก็ได้กลายเป็นสื่อกลางที่นำผู้คนกลับเข้าสู่ธรรมะ และนี่แหละ คือความงดงามของศรัทธาแบบไทย อีสาน ศรัทธาที่ไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่ผสานกับวิถีชีวิต วัดวา และแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์
พญานาคอาจอยู่ในโลกที่เรามองไม่เห็น แต่คุณธรรมก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นกัน ต่างกันเพียงว่าคุณธรรมเราสามารถสร้างขึ้นในใจได้ทุกวัน ผู้ที่ตั้งมั่นในศีลภาวนา ย่อมเป็นที่เคารพทั้งในโลกมนุษย์และโลกอื่น ความดีไม่ต้องประกาศ แต่จะเปล่งประกายไปถึงใจผู้รู้เอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ